ทางลงเขาพลึงนะครับ สิ้นสุดหมวดการทางแพร่ตอนนี้เข้าสู่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ลงจากจุดชมวิวมา ถนนหมายเลข 11 นะครับ เวลาตอนนี้ 13:08 น.ครับ แดดจ้ามาก ช่วงนี้ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำนะครับมีรถ ทัวร์นะครับนำคณะทัวร์ ลงไปนะครับมีรถบรรทุกด้วยฝั่งโน้น ถ้าไม่มีรถเราก็ตัดไปอย่างนี้ได้ครับเพื่อถนอมยางได้
ใช้เกียร์ต่ำปึ๊บ
ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ทิวทัศน์ข้างทางก็สวยงามนะครับ ทุกคันใช้เกียร์ต่ำ ลงมาสักพักหนึ่งก็ แป๊บหนึ่งครับโค้งแป๊บหนึ่งก็ จะลงมาสู่ที่ราบแล้ว บิ๊กไบค์ เพื่อนๆครับขณะนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลข 11 นะครับสายอินบุรีเชียงใหม่ โดยช่วงที่เราอยู่ขณะนี้คือช่วงลงจากเขาพลึง เชื่อมต่อระหว่างหมวดการทางแพร่กับอุตรดิตถ์ ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 11 สายอินบุรีเชียงใหม่ เป็นสายประธานแนวเหนือใต้เชื่อมต่อระหว่างภาคกลางและภาคเหนือนะครับ มีด้วยกันทั้งสิ้น 545 กิโลเมตร ถนนเส้นนี้มีบางช่วงที่ตรงดิ่ง เพื่อนๆที่สัญจรไปมาระวังหลับในนะครับ เป็นถนนที่ตรงมากอีกเส้นหนึ่ง และช่วงที่เห็นอยู่ขณะนี้คือช่วงลงจากเขาพลึง วิวทิวทัศน์ สวยครับแล้วก็ข้างทางมีขายอาหารพื้นบ้านนะครับอาหารป่า หน่อไม้เห็ดแล้วก็ ผลไม้ป่ารวมถึงสินค้าการเกษตรของชาวบ้าน นำมาวางขายนะครับ ขณะนี้เพื่อนๆกำลังรับชมช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับกับบรรยากาศเดินทางบนทางหลวงหมายเลข 11 ในช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่กำลังลงเขาพลึง เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ทางลงเขาพลึงดูตรงนี้ไม่น่ากลัวนะครับ แต่ว่า ก็เคยเกิดอุบัติเหตุ อยู่บ่อยครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆที่ผ่านไปก็ต้องใช้รถด้วยความไม่ประมาทนะครับ มี10 ล้ออยู่ข้างหน้านะครับ มีถัง น้ำมัน เพื่อป้องกันหินถล่มลงมานะครับ เวลาหน้าฝน ข้างๆทางก็จะมีร้านขายของอยู่นะครับ อาหารพื้นบ้านนะครับ ของพื้นบ้าน มีอาหารมีของใช้ไม้กวาด หรือรวมทั้งดอกไม้พลาสติกนะครับ ช่วงนี้เวลาโดนลมดอกไม้พลาสติกก็จะหมุนนะครับ เอาไปประดับร้านกาแฟประดับบ้านได้นะครับ เอาไว้ไล่นกก็ได้ นี่ครับประมาณนี้ครับช่วงลงเขาพลึงนะครับ
จบลงไปนะครับสำหรับ
บ้าน ครับ
คลิปบรรยากาศการเดินทางทางลงเขาพลึงพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ